บ้านหรูเบิร์ด ธงไชยวัย 63 เพิ่งเปิดตัวก่อนพาไปอยู่กินบนดอย ชีวิตล่าสุด เบิร์ด ธงไชย เผยสถานะแท้จริงนักร้องสาวร่วมค่าย ครองตัวเป็นโสดมานานหลายปีสำหรับซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของประเทศไทย เบิร์ด ธงไชย ล่าสุด 7 มิถุนายน 2560 ป๋าเบิร์ดได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องหัวใจว่า คืออยากมีแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าช่วงหน้าผสมพันธุ์ของพี่แล้ว หัวเราะ ช่วงนี้ช่วงอยากแพร่พันธุ์แล้วครับ กัดมันอยู่ครับช่วงนี้ ก็คุยตะมุตะมิมาเหมือนกัน กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก มีคุยอยู่ครับ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนา ยังไม่ตามไอจีเขา รอเขามาฟอก่อน ถึงเวลาเราค่อยกดเขา แฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นหน้าคนนั้นไหม เบิร์ด ธงไชย ถ้ามีแล้วจะบอกนะครับ ตอนนี้มีมาครึ่งหนึ่งแล้ว ก่อนที่พี่เบิร์ดจะทิ้งท้ายฝากถึงแฟนคลับว่า ถ้าพี่เบิร์ดมีแฟน พวกแฟนๆอยากให้เป็นประมาณไหน หน้าตาขนาดไหน หน้าผม นมพร้อมขนาดไหน เราจะได้ถูกใจกันไง จะรอดไหมวะ ช่วงนั้นถูกจับตามาก มักจะมีภาพกระหนุงกระหนิงออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันอยู่บ่อยๆ หลายคนก็อยากรู้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะมีโอกาสพัฒนาหรือไม่ และไม่นาน คริสติน่า อากีล่าเผยว่า ตนก็เห็นข่าวแล้ว เวลาพี่เบิร์ดมากอด ตนก็กลัวเหมือนกันว่าจะเป็นเรื่อง แต่เราเป็นพี่น้องกัน ส่วนที่พี่เบิร์ดบอกว่ามีคนคุยแล้วนั้น จริงๆเขาเองก็เป็นแบบนี้กับทุกคน นานๆทีเราได้คุยกัน เราทั้งสองคนไม่มีใครเลยมีแต่คนจับคู่ให้มากกว่า และล่าสุดเจ้าตัวออกมาตอบให้กระจ่าง กลายเป็นเทปที่หลายคนพูดถึงหนักมากสำหรับรายการสามแซ่บที่ล่าสุดเชิญซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลอย่างเบิร์ด ธงไชยมาร่วมพูดคุยในรายการ โดยมีบางช่วงบางตอนที่พิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ถามพี่เบิร์ดแทนใจใครหลายๆคนว่า ทำไมพี่เบิร์ดถึงไม่มีแฟน อยู่มาจนถึงอายุ 63 ปีแล้ว พี่เบิร์ดถอนหายใจ และงานนี้ตอบชัดๆว่า พี่อยากมีมากนะ และตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการนั้นไม่มี แต่ก่อนที่จะเข้ามาเคยมี บอกอีกว่ามีเหตุผลว่าการทุ่มเทการทำงานของพี่มันเยอะมาก จนกระทั่งมันอยากมีนะ อยากออซ้อ อยากอ้อนเขา พี่คิดว่าพี่คงอ้อนเก่ง ประมาณนึงเลยทีเดียว งานนี้พี่เบิร์ดก็ตอบบางช่วงบางตอนว่า พี่เป็นเผ่าลูตูนัว คือพวกชอบนัวเนีย พี่กลัวว่าเขาจะรำคาญเรา เพราะพี่เป็นคนที่ชอบนัวเนียมาก ถ้ารักใครแล้วก็จะนัวเนียกับเขาทั้งวัน เป็นแบบนี้แล้วจะมีใครมีเวลาให้เราขนาดนั้น หรือว่าเราจะไปยุ่งกับใครได้มากขนาดนั้น ก่อนที่หนุ่มจะถามว่าพี่อยู่ไหวเหรอ ซึ่งพี่เบิร์ดก็ตอบกลับว่าบางครั้งมันก็ไม่ไหวนะ แต่เราต้องอยู่ให้ไหวให้ได้ เพราะว่าเราต้องใส่ความเข้าใจ และใส่กิจวัตรประจำวันเข้าไปให้มันเยอะขึ้น มันต้องข้ามผ่านทุกเรื่องให้ได้ ต่อมาสาวชมพู่อารยาพิธีกรอีกคนถามว่าพี่รอใครอยู่หรือเปล่า พี่เบิร์ดจึงตอบว่าพี่รอ พี่รอจะมี พี่รอจะเอาเขามาเป็นแฟนเรา ซึ่งแฟนๆที่ดูรายการก็พากันมาคอมเมนต์แซวในลิงก์รายการอย่างมากมาย บางก็บอกว่ารอดูแฟนพี่เบิร์ด บางก็บอกว่าพี่ไม่เคยมีเลยเหรอเป็นต้น